สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภคมณ สายขุนทดนะคะ กับรายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รวบรวมบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ชั้นนำหลายสำนัก มาให้คุณผู้ชมได้รู้ข้อมูลของหุ้นที่น่าสนใจกันอีกแล้วค่ะ และหุ้นยอดนิยมประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราเลือกหุ้นของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน หรือ OSP นั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็ได้รวบรวมราคาเป้าหมายมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทต่อหุ้นนั่นเองค่ะ หากพิจารณากราฟทางเทคนิคจะพบว่าราคาหุ้นของ OSP ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่น นับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอบรับกับข่าวใหญ่สะเทือนตลาดเครื่องดื่มชูกำลัง เมื่อเจ้าตลาดอย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปรับสูตรใหม่เพิ่มราคาขายปลีกจาก สิบ บาท ขึ้นเป็น สิบสอง บาท ซึ่งจะมีผลในเดือนมีนาคมเป็นต้นไป นับว่าเป็นการปรับราคาครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ สามสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ค่ายแรกนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากค่ายโนมุระพัฒนสิน ที่ประเมินว่ายอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง หรือแตะ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท จากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่ ที่ปรับราคาขายจาก สิบ บาทเป็น สิบสอง บาท ขณะที่ต้นทุนวัตถุดิบมีแนวโน้มลดลงในช่วงที่เหลือของปี ส่งผลบวกต่อกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คาดว่าจะเติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับประโยชน์จากการคลายมาตรการล็อกดาวน์หนุนกำลังซื้อฟื้นตัวในระยะยาว และคาดว่า OSP จะเป็นหุ้นที่ outperform ได้อย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ และเราไปฟังคอมเมนต์จากคุณกรภัทรกันค่ะ
หุ้น OSP เองโดนแรงกดดันด้านต้นทุนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็เป็นที่มาว่าเขาก็เลยมีการเปลี่ยน strategy นิดหนึ่งนะครับในการปรับในเรื่องตัว product ใหม่นะครับที่เข้ามาแทน product เดิมราคาขายเนี่ย ขยับขึ้นมานะครับจาก สิบ บาทเป็น สิบสอง บาท การปรับขึ้นราคาขายเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวบวกต่อยอดขายระยะกลางยาวแต่ว่าตอนนี้กำลังซื้อกลับสู่ปกติหรือยังต้องบอกยังไม่ปกตินะครับในโอกาสที่เห็นยอดขายวิ่งขึ้นจากราคาที่สูงแล้วก็กำลังซื้อที่กลับมาเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับประเด็นที่สองที่เราพอยไปก็คือเรื่องตัว ต้นทุนนะครับที่มันอาจจะพีค คิว หนึ่ง หลังจากนั้นจะลดต่ำลงมาจากราคาพลังงานต่างๆที่เริ่มลงเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดบวกนะครับที่เราจะเห็นภาพของตัว earning เนี่ยเริ่มเข้าสู่จุดที่มี upside risk นักลงทุนเองเนี่ยนะครับต้องมองภาพ OSP ยาวๆนะครับผมว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่จะ outperform ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม
สอดคล้องไปกับมุมมองของค่าย เอเชีย พลัส นะคะ ที่ประเมินว่าการออกผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Premium ในเดือนมีนาคมนี้ จะช่วยลดแรงปะทะจากต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันการเป็นเบอร์หนึ่งครองส่วนแบ่งการตลาดเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศไทย ก็ยังส่งผลให้แนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะสามารถเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ นอกจากนี้หุ้นของ OSP ยังมีความโดดเด่นด้านฐานะทางการเงินที่มั่นคง สะท้อนได้จากกระแสเงินสดที่มีสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท จึงสามารถจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างสม่ำเสมอปีละ สอง ครั้ง โดยปันผลครั้งล่าสุด OSP เตรียมขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอัตราการจ่ายเงินปันผลงวดครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ส่วนมุมมองจากค่ายกรุงศรีนะคะ ประเมินว่าแผนลดต้นทุน ห้าพัน ล้านบาทภายใน ห้าถึงเจ็ด ปี จะช่วยเพิ่มมาร์จิ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งวางแผนเพิ่มยอดขายเครื่องดื่มในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสุขภาพ สินค้านวัตกรรม นอกจากนี้ยังเตรียมออกเครื่องดื่มตัวใหม่ ใส่สาร ซี บี ดี จากกัญชงภายในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยค่ะ รวมไปถึงตั้งเป้าฟื้นฟูยอดขายกลุ่ม Personal Care อย่างแบรนด์ ทเวล Plus และ Baby Mine ขณะเดียวกัน OSP เดินหน้าขยายตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะในเมียนมา สปป.ลาว กัมพูชา และอินโดนีเซีย เพื่อเพิ่มยอดขายควบคู่ไปกับการมองหาโอกาสทางธุรกิจ ผ่านพันธมิตร สร้างการเติบโตทั้งรูปแบบออร์แกนิก และการเข้าซื้อกิจการขยายธุรกิจแบบก้าวกระโดดในอนาคตด้วยค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เชียร์และสนับสนุนให้ซื้อหุ้นของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน หรือ OSP นั่นเองค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และ อี พี หน้าเราจะพาไปส่องหุ้นร้อน ช้อนหุ้นเด็ดกับหุ้นตัวไหน อย่าลืมติดตามกับ Stock Watch Consensus กันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ